อุ้ม-ลักขณาโพสท่าแจ่มได้ใจติดแฮชแท็กแซ่บๆแม่ก็ต้องโชว์บ้าง ไม่เสียแรงที่หลายคนยกให้เธอเป็นคุณแม่ไอดอลยุค 5G ตัวจริงสำหรับอุ้ม-ลักขณาอมิตรโสนนักแสดงสาวชื่อดังที่มีดีกรีถึงความเซ็กซี่สตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ปล่อยคอนเทนต์เด็ด เอาใจคนรักการดูแลรูปร่างด้วยการโพสต์ภาพถ่าย อวดสรีระเป๊ะปัง ให้ได้ส่องกันแบบไม่ต้องเสียเวลาซูมผ่านทางอินสตาแกรม @ลัคนาอุ้ม โดยช็อตที่ว่านี้ได้เผยให้เห็นอุ้ม-ลักขณาซึ่งกำลังยืนปั้นบั้นท้ายเด้งให้ตากล้องคนสนิทลั่นชัตเตอร์ พร้อมกับแนบแฮชแท็กพูดถึงสาเหตุที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเธอต้องโชว์สัดส่วนสุดปัง ให้แฟนๆและชาวเน็ตได้คลายความสงสัยอีกด้วยแฮชแท็กลัคนา workout แฮชแท็กเพราะแม่เหนื่อยแฮชแท็กและแม่ทุ่มเทแฮชแท็กและแม่ต้องมีวินัยแฮชแท็กกินต้องถึงแฮชแท็กเล่นต้องหนักแฮชแท็กแม่ก็ต้องโชว์บ้างแหละเนอะครูเนอะขอขอบคุณภาพลัคนาอุ้มภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ